สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะแนะนำเทคนิคในการสลับเสียงอุปกรณ์ง่ายๆภายใน 3 คลิกบน Windows 10 ครับต้องบอกว่ามีคนสอบถามมาว่าบางครั้งเนี่ยเราเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นลำโพงหูฟังหรือแม้กระทั่งสาย HDMI นะครับแล้วเวลาเราต่อเนี่ยเราสามารถกดสลับได้เลยไหมครับพี่ง่ายๆนะไม่ต้องมานั่งถอดเข้าถอดออกทำได้ไหมครับทำได้ครับง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันครับ มาดูวิธีการสลับนะครับง่ายๆภายใน 3 คลิกนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าตอนนี้พี่ก๊อฟต่อหูฟังนะครับแล้วก็ตัวสาย HDMI ไปด้วยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับวิธีการสลับนั้นง่ายมากครับไปที่รูปลำโพงครับกดคลิกแรกที่รูปลำโพงก่อนนะครับเหมือนเราปรับ volume นะครับแต่สังเกตตัวนี้ฮะเห็นไหมครับลูกศรสามเหลี่ยมขึ้นนะครับให้กดติ๊กเข้าไปครับตรงนี้แหละครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นออกอะไรครับออกหูฟังออกในส่วนของ headset เห็นไหมออกไปที่ HDMI นะครับเลือกได้ตรงนี้นะครับกดลงไปแค่ติ๊กตรงนี้ครับเราก็เปลี่ยนแล้วครับ ง่ายไหมฮะง่ายนะครับเพียงแต่ว่าตอนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าบางคนไม่เห็นตรงนี้นะครับบางคนก็ไม่ได้สังเกตก็เวลาถอดเข้าถอดออกมันวุ่นวายใช่ไหมครับแค่คลิกแล้วก็เลือกครับเพียงเท่านี้เองนะครับแต่ในกรณีเพิ่มเติมนิดนึงครับบางคนบอกเอ๊ะพี่ครับรูปลำโพงผมไม่มีทำยังไงนะครับให้คลิกขวานะครับเลือกไปที่ตัว Taskbar Setting ครับ นะครับแล้วกดมาเลือกที่ตัวนี้เลยครับตัว Turn System Icon นะครับ on off นะครับกดตรงนี้นะครับ หาคำว่า volume ครับบางคนไปปิดตรงนี้ไงมันก็หายนะครับให้ไปติ๊กเปิดนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้รูปลำโพงตัวนี้กลับมานะครับแล้วเราก็เลือกอย่างที่พี่ก๊อฟเลือกครับง่ายๆเพียงแค่3คลิกเองครับคุณก็สามารถสลับเสียงนะครับในการออกมาจากในตัวหูฟังลำโพงหรือแม้กระทั่งในตัวสาย HDMI ง่ายๆในการเชื่อมต่อครับ เป็นไงบ้างครับกับเทคนิคนี้นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานอุปกรณ์เสียงเยอะๆนะครับอย่างเช่นหูฟังลำโพงต่อสาย HDMI นะครับแล้วต่อพร้อมกันแล้วต้องการสลับเสียงกันไปมานะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับเพราะบางคนอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับว่ามันสลับได้ง่ายๆแบบนี้นะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับอยากเพิ่มกำลังใจแล้วครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ